สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องเฮา ฉากสุดท้ายจบแล้วเมื่อกี้ครับกำลังล่ำลา ที่มานางเอกน้อยนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกิน นางเอกน้อย เพิ่นหลังจากที่เพิ่นนึ่งข้าวแล้วเพิ่นก็สิถือกล้องไปถ่ายอยู่บันไดคือเก่า <laughs> เตรียมตัวคือกันทางนี้ก็ได้เร่งมือทางนี้
เร่ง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 
เร่งมือเนาะแม่ ไม่เร่งมือเพื่อที่จะเตรียมตัวไปอันนี้ครับ สิเมือบาน ห้องน้ำก็เต็มเท่านั้น
นี่ แฟนคลับ FC เพิ่นว่าอยากเบิ่งน้องเบียร์น้องเบียร์นี่
เบียร์พร้อมพงษ์บ่
นี่บอกว่าคนละเบียร์เบียร์พร้อมพงษ์ยังไงเดี๋ยวนี้
โอ้ติ
อันนี้เบียร์ยังก่อนล่ะเบียร์ยังก่อน
โอ้นี่เด้
ไอ้จำชื่อพันใดปานใดอยู่เบียร์ยังก่อน
เบียร์พร้อมเพย์
นันทะ
นันทวิภา
นันทวิภาโอ้พี่น้องชื่อซอยผมเลยเด้อครับ
สวัสดีครับพ่อก็ดูเด้เห็นน้องเต้น
เอิ้นหวยเบียร์
ก็บ่ฮู้จักได้ว่าเป็นผู้นี้ที่มาร้องเพลงแหล่มื้อนั้น
บ่
จั่งใดจั่งว่าผู้นี้ว่าซั่น
ครับ
น่ามาแม่นนางมิสแกรนด์
วันนี้ ขันออกหน้าเวทีขันยิ้มดูๆ สุดยอดเลย ตอนนี้ยังไม่ทันได้กล้ายิ้มปานใดอยู่เมืองส่ง
แม่นบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวเพิ่นได้เต้นพร้อมแม่นบ่เต้นหลายเพลงอยู่เดะเนาะ
แม่น วางออกฉากอ้ายก็ไปถ่ายอยู่ เป็นพะวงน้ำทาฟอนอยู่
สองคนนี้ยังนี่
พาพี่น้องมาเบิ่งน้องเบียร์
อ๋อครับ
ครับ
พามากินเบียร์
เขาเจ้าบ่เคยเห็น อัน เขาเจ้าคอมเมนต์มาหลายว่าให้ไปถ่ายน้องเบียร์ดูๆแน่อยากเห็นว่าซั่นว่าครับ
นะ แม่น เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็นั่นแต่งหน้าเข้าที่เข้าทางยิ้มงามๆนี่ว่าแม่นมิสแกรนด์พู้นเดะนี่
ก็เลย แม่น แม่น
ธรรมดาเด้อพี่น้องหุ่นเหินได้เบิด
ยิ้ม ยิ้มดูๆ
แล้วก็ ซุ้มเสียงก็ไม่ธรรมดาความสามารถเนาะมืดน้องแหล่บ่ฮู้จักว่าเป็นน้องเด้ที่แรกนั่นน่ะ
แม่นบ่ครับ แม่บักสนิท
ได้ยินแต่เสียง
สนิทมืดฟ้ามัวดินเลยบ่
ปื้อๆเลย เงาะก็เงาะถอดเจอนี่แหล่ก็เงาะอีก
คนละแหล่แล้วนั่นคนละแหล่แล้ว โอ้
แหล่ก็เงาะกับผู้นี้ล่ะ
แต่ละคนเนาะ
แมนไปยังเดี๋ยว
นี่ครับแต่ไหนก็ฝากติดตามน้องเบียร์นะครับผม
ดาราช่องแม่สุภาพ <chuckles>
นี
ดาราก็
่ นั่นแหละเพิ่นเห็นอยู่ช่องพ่อลำเพิ่นช่องแม่สุภาพเพิ่นก็เลยตามมาคอมเมนต์เฮา
แม่น
แต่ละช่องนะครับผม
เดียวล่ะ ออกหลายๆช่องพี่น้องก็สิได้รู้จักไปนำกัน
แมน พยายาม ออกดูออกสื่อดูๆ
ครับผม
แหม
เด้ออกดู๋ๆก็
พี่น้องเขาจะได้คุ้นเคย
มีกำลังใจมีรางวัลมาให้จั่งซี้ตั่ว
นั่นเมื่อนี้ก็มียนต์บรางวัลแม่นบ่
มีนี่เด้
นี่
นี่ไง
แล้วมันก็
กำลังใจ น่ารักมากๆคอยเก็บคอยอันนั้นไปบัดนี้
เอาพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่อยไปล่ะครับครับ
สู้ๆเพราะมีความสามารถบ่ละมักอั่นเวลาผู้หญิงเต้นแหม
เห็นบ่ ยิ่งแท้เต้นด้วยเนาะ
แม่นผู้หญิง <chuckles> เออผู้หญิงอยู่ของเราก็ผู้หญิงอยู่แต่ว่าหั้นบ่ผู้หญิงบ่อั่นบ่ปานใด
เอ้ยเนาะ เห็นบ่
บ่ทันได้ฮอด100ประมาณ 90กว่าผู้หญิงเรานั่น
คุณยิ่ง เจ้หาลางคนก็75เนาะ
<laughs> 75 นี่
ก็เป็นญาติเนาะ
75ยังอยู่หลังอันนั้นอยู่เดะแต่ว่านี่เต็ม 100เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บุลลีกันนะครับเว้าหยอก
25 ครับผมบ่หยอกครับบ่หยอกข้อมูลกันซื่อครับ
แดนเซอร์เราแม่น
เสือเขาก็มีแต่ภูมิงามนะครับพี่น้องครับ
แม่นกกขาขาวสาวลำเพลิน
เดินเดินเที่ยงขึ้นเขาเจ้าก็บ่หลับบ่นอนเพราะว่าเขาเจ้างาม
เขาเจ้าสู้
เขาเจ้าสู้
สู้ชีวิตเป็นคนขยันนั่นเสือเฮานะครับย่างอ้อมบ้าน
นี่
แลนยางไปยาง
เว้าเล่น
สำรวจสำรวจสำรวจครับ
แม่นนักสำรวจเด้
หน่วยสำรวจ
นักวิทยาศาสตร์
สิได้ซอยอันคณะกรรมการเพิ่นผู้เขาเจ้าหาทั้งเทื่อเขาเจ้าเมาเนาะคณะกรรมการบุญบ้านเขาเจ้าเมากันได้กันเทย
แม่น <laughs> โอ้ยคนละอย่างแล้วแม่นซอยหยังบ่ซั่น
คร
เอาเตรียมัตัวขึ้นเตยล่าสำหรับน้อง
บ
น้องเบียร์น้องเบียร์อายุเท่าไหร่นะ
มันมัน
น้องเบียร์อายุเท่าไหร่ก่อน22เป็น22 ปี
เขาเป็นเกยมอนปีนึง
พี่เบียร์ตัวซั่นนี่
ครับแมน
แต่น้องเบียร์เนี่ยเขาเอิ้นน้องเบียร์
แสดงว่าไอ้ก็สิได้เอิ้นพี่เบียร์ต้น
โอ้ย
ไอ้เท่าไหร่
คันเอิ้นพี่บ่เชื่อปานใดดอก
ไอ้เท่าไหร่
ตะกี้ไอ้ก็กินได้22คือกันแหละตะกี้
เคย 22
เอา ไอ้เข็มเราบ่เคย22ไอ้เข็มเรา20แล้วขึ้นมา23เลยเด้นั่น เนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับลูกพี่น้ำก่อนดอกอันนี้น้องเบียร์นะลูกพี่นะ
มาถามข่าวน้องดูนี่
มาถามข่าวน้องอันนี้น้องเบียร์ฝากเนื้อฝากตัว
มากันครอบครัวให้น้องแหน่
ขอบคู่ขอบคู่
อันนั้นพี่เบียร์อันนี้พี่
ขอบคู่
อันนี้น้องหรือยังครับเนี่ย
ขอบคู่บ่
บ่แม่นครอบอย่าครอบแบบเจ้าครอบเด้
เลยได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ขอบผู้หรือขอบผู้ขอบผู้ขอบผู้
บ่ให้กำลังใจน้องกำลังมากำลัง
นี่
พี่น้องกำลังกัน
กำลังปัง
รู้จักแม่น เพราะว่า
ไปหาเอิญลูกเอิญเมียไปเตยล่า
เอิ้นไป
เอิญเมียเตยล่า
เมียไสล่ะ เขาไปเบิดแล้วไปเฮาเตรียมตัวบัดนี้ หมอลำเจ้าจำเราอยู่ในดวงใจ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเตยล่า ห่างห้านครับ อากาศหนาวพี่น้องอยู่ทางกัน มื้อนี้อำเภอบึงบูรครับเทื่อแรกที่สาวน้อยเพชรแพงเขาได้มา หนาวให้ เตยล่าแล้วก็สิได้เดินทางต่อไปชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเต้ยละ นอนน้องก็ตื่น เตรียมตัวไปพักผ่อน พอนอนเขาก็เตือน เราเตะหลอดไฟเขาตกมาในวัด บ้านมื้อนี้ยังบ่ได้แจ้งอยู่ตอนนี้ปกติแจ้ง มันหนาวไปหน่อยมันก็เลยแจ้งช้าครับ เมียได้หยังกันในหันบัดนี้ โอ้ย เอาพี่น้อง ถ้า ลงจากห้านชมบรรยากาศหลังห้านครับ เช้านี้ หนาวหนาวหนาวพี่น้อง หนาวไปเที่ยวกัน เปิดสังกะสีแล้วดังไฟผิงพร้อมทั้งหน้าพุ้นอะ ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คเจ้าไปนอนไส
ฟ้าจะซื้อแบกเตี๋ย
อ้ายจะนอนไส
ไปถามไม่รู้แต่ว่าสิไปนอนบ้าน
เพื่อน เพื่อนแบกจ้ะ
ว่าสินอนหน้างานหรือสิไปนอนบ้านพี่แก้ม
นอนหน้างานนี่เดี๋ยวนอนหน้านี่ติ
โอ้ย
จะห้องอย่าโวยวายดังหลายเขาเจ้าสิย้าน
พอลุงพอลุง
พ่อลุงยังไง
พอลุง
เออ พี่น้องมื้อนี้ครับเก็บสิ่งเก็บของเตรียมตัวพักผ่อนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทางอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษเฮาทั่วศรีสะเกษจนว่าพู้นล่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อแลงเฮาไปต่ออยู่อำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ เดินทางต่อนะครับทีมงานเฮาก็ได้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชม ไปแล้วพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ